ครับ สวัสดี นะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดค่าเอ่อ CKP ตัวนี้นะครับ อ่าตัวเป็นตัวตรวจจับตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยงของ PCX นะครับ สองพันสิบแปด ฮะ ตัวนี้ หักนะครับร่วง <laughs> หูยึดหักไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มันเพราะว่ามันยึดติดกับฐานตัวนี้อยู่ครับ ตัวนี้ก็ไม่ให้มันสั่นฮะ ก็ยังล็อกได้อยู่นะครับ เพราะว่ามีตัวกดบริเวณนี้นะฮะ อ่าของใหม่นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะเป็น มัลติมิเตอร์นะครับผมใช้แบบดิจิตอล ตั้งย่านวัดไปที่ อ่า นี่นะครับ ดูมองไม่ค่อยเห็นนะฮะเนื่องจากแสงไฟอยู่โน่นเลย ก็จะต้อง select นะครับ อ่าตัวนี้หน่วยวัดเป็นเมกะโอห์มนะครับ ผมจะเปลี่ยนหน่วยวัดให้เป็นแบบการเช็คไดโอดนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ จะเป็นการวัดไดโอดนะครับ ก็จะมองเห็นหน่อยๆนะครับ ชุดขดลวดใหม่นะครับ นี่สายนะ แบบไม่เกะกะสักหน่อยได้ไหม ฝั่งนี้ก็แล้วกัน นี่เป็นสายชุด CKP นะครับ อืม ก็จะมีสายสี เขียวล้วนนะครับ เอ่อ นี่ถ้าเราหัน หันปลั๊กเข้าหาตัวเรานะครับ โอ้มันจะมองยากหน่อย หันปลั๊กเข้าหาตัวเรานะครับ หันเขี้ยวล็อกขึ้นด้านบนนะครับ ก็จะฝั่งซ้ายมือเราตัวที่หนึ่งฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสายสีเขียวนะครับ ถัดลงไปจะเป็นน้ำตาลแถบดำนะครับ แล้วก็สายล่างสุดฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น น้ำเงินแถบเหลืองนะครับ ส่วนด้านบนขวามือนะครับ ด้านบนขวามือก็จะเป็นขาวแถบแดงนะครับ ถัดลงมา ถัดจากขาวแถบแดงก็จะเป็น ขาวแถบน้ำเงินนะครับ ถัดจากขาวแถบน้ำเงินล่างสุดก็จะเป็นขาวแถบดำนะครับ อ่าผมจะวัดดังนี้นะครับ ผมจะใช้ สายขั้วบวกของมัลติมิเตอร์นะครับ สายขั้วบวกของมัลติมิเตอร์ จิ้มลงที่สายสีเขียวนะครับ สายสีเขียวนะครับ สายสีเขียวจิ้มเข้าไป แล้วก็ สายสีดำนะครับ ฝั่งซ้ายก่อนนะครับไล่ฝั่งซ้ายลงไปจากบนไปล่างสุดนะครับ สายที่สอง ฝั่งซ้ายมือนะครับ อ่าดูที่มิเตอร์นะครับไม่มีค่าเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ อ่าต่อไปจะดึงออกนะครับจะเสียบเส้นล่างสุดของฝั่งซ้ายมือนะครับ อ่าค่าที่มัลติมิเตอร์จะเปลี่ยนไปนะครับ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่ง นะครับ อันนี้วัดแบบไดโอดนะครับถ้าวัดเป็นแบบ เป็นค่าความต้านทานนะครับจะไม่มีขึ้นอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวขอเช็คอันนี้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวทำให้ดูอันต่อไปครับเริ่มจากบนขวาครับบนขวาก็จะเป็นสี เอ่อขาวแถบแดงนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ สามจุดสามสาม สามจุดสามสี่ อันต่อไปครับ ไล่ลงมานะฮะ เสียบไม่เข้า อ่าสายสีขาวแถบน้ำเงินนะครับ เสียบไม่เข้าอีกแล้วนะ อ่านี่เข้าแล้วนะครับสาว ขาวแถบน้ำเงินนะครับ ก็เท่าๆกันนะครับ ต่อไปครับอันสุดท้ายขาวแถบดำ นะฮะ เออ ได้นะครับ ถ้าแดง ขั้วบวกของมัลติมิเตอร์นะครับลงที่สายสีเขียวนะครับของ CKP นะฮะ เอ่อสายสีดำอ่าสายสีน้ำตาลแถบดำนะครับ กับสายสีดำของมัลติมิเตอร์จิ้มเข้าไปนะครับจะไม่มีตัวเลขใดๆเปลี่ยนแปลงนะฮะ ดูนะครับ ค่าคงที่นะครับ เขียวกับ แดงแดงมิเตอร์นะครับลงเขียว CKP นะครับกับดำมิเตอร์ลงน้ำตาลดำนะครับ CKP ไม่มีค่าเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเราสลับดำนะครับมาแทนแดงนะฮะ นี่คือดำมิเตอร์นะครับลงเขียว CKP แล้วก็เอาแดงมาลง น้ำตาลแถบดำ CKP นะครับ จะได้ค่าเปลี่ยนแปลงนะครับ นะ อ่าคราวนี้เดี๋ยวจะผม จะวัดแบบ เอ่อ หน่วยวัดเป็นโอห์มนะครับหรือค่าต้านทานให้ดูนะครับ ก็จะกด select ใหม่นะครับ อ่าหน่วยวัดเป็นโอห์มนะครับ อันนี้เป็นเมกะโอห์มเป็นหน่วยออโต้นะครับ จะไม่มีค่าใดๆเปลี่ยนแปลงนะครับอ่าเดี๋ยวจะลองก่อน สายแดงเสียบเขียวนะครับ แดงเสียบเขียว แล้วก็ ก็จะเสียบลงมาเรื่อยๆนะฮะ อ่า นะครับเป็นศูนย์นะครับนี่หน่วยวัดเป็น เป็นค่าต้านทานนะครับเป็นโอห์มหรือเมกะโอห์มนะครับ อ่าต่อไป เสียบไปเรื่อยๆไม่มีนะครับตอนนี้เป็นเขียวกับเอ่อน้ำเงินเหลืองนะครับ ไล่ลงมาครับ อ่า เอามีค่าขึ้นด้วยนะครับ ผมเช็ครอบแรกไม่มีนะฮะ แดงลงเขียวนะครับ ดำลง เอ่อ เอ่อ ขาวแถบดำนะครับ ขาวแถบดำ เขียวกับขาวแถบดำ อ่า มีค่า หกสิบสามจุดสี่ กิโลโอห์มนะครับ ซึ่ง เขียวกับขาวแถบดำนะครับ จะวิ่งคู่กันนะฮะ อยู่ที่ อ่า อยู่ที่ CKP ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฮะ จะเป็นเขียวกับขาวแถบดำนะครับ ค่าต้านทานจะอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลโอห์มนะครับ อ่า มีค่าต้านทานขึ้นนะครับ ส่วนรอบแรกผมเช็คไม่มีขึ้นเลย <laughs> โอเค ต่อไปครับ เอ่อ ขยับลงมาเส้นหนึ่ง ไม่มีนะครับ มีไหม อ้าว มีนะฮะ ศูนย์จุดสามหกเก้า เมกะโอห์ม ทำไมถึงขึ้นนะ อ่า นี่นะครับ ศูนย์จุดสามหกเก้า ต่อไป เรามาอีกหนึ่งเส้น อ่า ห้าสิบเก้าจุดสี่ กิโลโอห์มนะครับ อันนี้คือวัดแบบ เอ่อ หน่วยวัดเป็นโอห์มนะฮะ ค่าต้านทานนะครับ สายแดงลงเขียวอยู่นะครับ สายแดงลงเขียวอยู่ ต่อไปผมจะเอา สายสี ดำลงสีเขียวบ้างนะครับ นี่นะครับ สายสีดำของมิเตอร์ลงกับสายสีเขียว นะครับ เสียบลงดูเลย ศูนย์นะฮะ ศูนย์นะ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่มีขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ต่อไปนะครับ ผมจะวัดเป็นคู่สายที่วิ่งเข้ามานะครับ ของ CKP ตัวต่อไปที่จะวัดจะเป็นสายสี เอ่อ น้ำตาลแถบดำ กับขาวแถบน้ำเงินนะครับ น้ำตาลแถบดำ ก็อยู่ฝั่งนี้ตรงตรงกลางนะครับ กับขาวแถบน้ำเงินก็อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะ ช่องกลางนะครับ เสียบก่อนเลย แล้วค่อยสลับนะครับ หายไปนะครับ แดง แดงมิเตอร์นะครับ ลงสี น้ำตาลแถบดำ ส่วนดำนะครับ ลงที่น้ำเงินแถบขาว ไอ้ขาวแถบน้ำเงินนะครับ ต่อไปสลับนะครับ เอาแดงมาลงขาวน้ำเงินบ้าง เอาดำไปลงน้ำตาลดำบ้างไม่มีขึ้นนะครับ ต่อไปครับคู่ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ ขาวแถบแดงกับน้ำเงินแถบเหลืองนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งสลับกันเป็นกากบาทนะครับ ขาวแถบแดง แดงลงขาวแถบแดงนะครับดำลงน้ำเงินแถบเหลืองนะครับ ไม่มีค่าเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ สลับกันบ้างครับ อ่า ไม่มีค่าเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าต่อไป อีกคู่หนึ่ง ซึ่งก็วัดไปแล้วแหละแต่ก็วัดอีกรอบก็ได้เป็น ขาว ขาวแถบดำกับเขียวอ่า วัดเมื่อกี้มันขึ้นใช่ไหมฮะขาวแถบดำกับเขียว อ่าลองครับขาวแถบดำ อ่าขาวแถบดำดำลงขาวแถบดำไปก่อนแดงลงเขียว อ่าหกสิบสามกิโลโอห์มนะครับ ต่อไป สลับกันบ้าง เอาแดงไปลงขาวแถบดำบ้างดำมาเสียบเขียวบ้างนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นอะไรเลย นี่ครับได้ค่าเท่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆช่างคนไหนนะครับที่ไม่แน่ใจว่า CKP เสียจริงหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะดูได้ที่วิดีโอนี้นะครับเพราะผมเอาของใหม่นะครับ ของใหม่แกะกล่องนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับเอามาวัดค่าเอาไว้นะครับเผื่อบางทีเราไม่กล้า ตัดสินใจนะครับจะเปลี่ยนดีไหมนะครับเพราะชุดหนึ่งก็หลายพันนะครับ สามสี่พันบาทนะชุดหนึ่ง โอเคครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่างไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ